วันนี้ชมรมนักวิชาชีพการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชนมีโอกาสดีๆที่ได้จัดการอบรมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาด้านในของมนุษย์ Self Awareness สู่ความเป็นนักโลจิสติกส์มืออาชีพ ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์วุฒิสุเมโธด็อกเตอร์ ได้มาเป็นพระวิทยากรในวันนี้ ซึ่งการอบรมในครั้งนี้เพื่อให้ผู้เรียนได้ตระหนักถึงความเข้าใจตนเองทั้งทางด้านบวกและด้านลบ ได้มีเวลาในการสำรวจตัวเอง ให้รู้จักตัวเองมากขึ้น และจะได้พัฒนาตัวเองเข้าสู่สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป เราจะเห็นว่าสภาพแวดล้อมในทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงเร็วมาก เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา พาให้ความรู้สึกอารมณ์ของเราแต่ละคนเนี่ยปรับเปลี่ยนแปรปรวนไปด้วย เพราะฉะนั้นการกลับมาตระหนักรู้ในตนเอง ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นอย่างมาก การที่จะกลับมาทบทวนตัวเอง รู้จักตัวเองมากขึ้น ในขณะที่เรามองแต่ภายนอก รู้จักและเห็นสภาพแวดล้อมภายนอกที่เปลี่ยนแปลงไป แต่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในใจของเรา เราอาจจะยังไม่ได้มีเวลาในการกลับมานั่งทบทวนตัวเอง ว่าเอ๊ะในขณะนี้อารมณ์ของเราภายในเป็นยังไงบ้าง ดีใจ เศร้า เสียใจ ซึ่งอารมณ์มีหลากหลายมาก ถ้าเราหมั่นที่จะทบทวนตัวเองในอารมณ์ที่หลากหลาย เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น เราก็สามารถที่จะ จัดการกับอารมณ์ของเราได้ นี่เป็นหนึ่งในวัตถุประสงค์ของการจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้ กิจกรรมประกอบการอบรมในครั้งนี้ที่ได้รับความเมตตาจากพระวิทยากร พระอาจารย์วุฒิสุเมโธด็อกเตอร์ ท่านได้จัดการอบรมโดยใช้กิจกรรม เช่น มีการสังเกตสิ่งรอบๆตัวที่เกิดขึ้น แล้วจดบันทึก เด็กๆก็เริ่มที่จะสนใจตัวเอง สนใจเพื่อนรอบข้าง ในกิจกรรม สำหรับกิจกรรมที่เด็กๆได้ทำในวันนี้ ก็จะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีการรับฟัง มีการสังเกตตัวเอง พบปะเพื่อนๆ ที่เราไม่ได้เคยคุยกันมากนัก ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน โดยใช้การสังเกต โดยใช้การฟัง โดยใช้การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เป็นกิจกรรมที่ทำให้เด็กได้เข้าถึงตัวเอง เข้าถึงเพื่อนรอบข้าง สังเกตอารมณ์ แลกเปลี่ยน เรียนรู้ แต่ละคนว่ามีอารมณ์ที่หลากหลาย โดยให้เลือกอารมณ์ 3 อารมณ์ที่เด่นที่สุดในขณะนี้ เพื่อให้เขาได้เข้าใจตัวเองว่าในแต่ละช่วงเวลาอารมณ์มีการเปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอดเวลา อารมณ์ของคนเราเนี่ยในแต่ละช่วงเวลาจะผลัดเปลี่ยน เดี๋ยวดี เดี๋ยวชอบ เดี๋ยวสนุก เดี๋ยวเบื่อ เดี๋ยวเซ็ง อารมณ์หลากหลายเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนแล้วเกิดขึ้นได้กับทุกช่วงเวลา ให้เรานั่งเฉยๆ อารมณ์ก็แปรเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นการทบทวนอารมณ์ก็จะเป็นการทำความเข้าใจตนเองได้มากขึ้น แล้วก็แลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆ ว่าแต่ละคนมีอารมณ์แบบไหน นี่ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรม ในอีกกิจกรรมหนึ่ง พระอาจารย์เมตตาได้ให้กลับมาสำรวจตัวเองโดยใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Johari Window เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการทำความเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล และช่วยพัฒนาการในการตระหนักรู้ของตัวเรา ซึ่งในกิจกรรมนี้ Johari Window มีหน้าต่างอยู่ 4 บาน ทั้ง 4 บาน บานที่ 1 เป็นพื้นที่เปิดเผย บานที่ 2 เป็นพื้นที่บอด บานที่ 3 เป็นพื้นที่ซ่อนเร้น บานที่ 4 เป็นพื้นที่ที่ไม่รู้จัก เป้าหมายของกิจกรรมของ Johari Window คือช่วยขยายพื้นที่เปิดเผยให้มากขึ้น โดยการลดพื้นที่บอดและพื้นที่ซ่อนเร้น การกระทำนี้จะช่วยให้เข้าใจตนเองและเข้าใจผู้อื่นได้ดี ช่วยพัฒนาความสัมพันธ์ และช่วยในเรื่องของการสื่อสารระหว่างบุคคลได้ สุดท้ายกิจกรรมท้ายที่สุดเลยก็คือให้ตอบคำถาม โดยเป็นการถามตอบแบบเร็วๆ ประมาณ 10 ข้อ ผู้เรียนก็ได้ทำการตอบคำถาม โดยใช้ช่วงเวลาสั้นๆ ในการคิดคำตอบ แล้วก็ตอบมาเพราะในช่วงเวลาที่เราได้ใช้ความคิดน้อยๆ มีเวลาน้อยๆในการคิดเนี่ย คำตอบส่วนใหญ่จะออกมาจากใจจริงๆ ว่าวันนี้เราเป็นอย่างไร วันนี้ดีใจกับอะไร วันนี้ภาคภูมิใจกับอะไร มีอาหารอะไรที่เราชอบทาน เพราะอะไรเราถึงชอบทานอาหารชนิดนี้ ก็ให้เด็กได้ทำการวิเคราะห์ในช่วงเวลาสั้นๆ นี่ก็จะเป็นกิจกรรมส่งท้ายในการอบรม ชื่อโครงการว่าโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การตระหนักรู้ในตนเอง Self Awareness เพื่อพัฒนาด้านในของมนุษย์ สู่ความเป็นนักโลจิสติกส์มืออาชีพ สำหรับกิจกรรมในวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้กิจกรรมดีๆเหล่านี้ได้สำเร็จลุร่วงบรรลุตามวัตถุประสงค์ทุกประการ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในโครงการหน้านะคะ